สวัสดีค่ะ กลุ่มนักศึกษาจากโครงการมหาวิทยาลัยชีวิต มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ศูนย์เรียนรู้บ้านไผ่ รุ่นที่ 6 จะมาแนะนำธุรกิจนะคะ ของวิชาการจัดการธุรกิจของท่านอาจารย์อัญชลีชัยศรีนะคะ วันนี้จะมาแนะนำธุรกิจการทำถั่วตัดของคุณแม่บุญล้นค่ะ กลุ่มรุ่นที่ 6 ของเราศูนย์เรียนรู้บ้านไผ่จะแนะนำสมาชิกก่อนเลยนะคะ ตัวดิฉันเองนางสาวนุนภาพันธ์ ยางสูงเป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ นางธัญธรโคตรตูมค่ะ
สวัสดีค่ะสิริการวราพิสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกวดพรพาครับ
สวัสดีครับ ผมสมบูรณ์ปัญญาครับ สวัสดีครับ ผมภูมิทัศน์เชษฐบาลครับ
และต่อไปนะคะดิฉันจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เข้าไปชมการทำขนมถั่วตัดค่ะ แล้วก็จะไปสัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจนะคะ คือคุณแม่บุญล้นกับคุณสายฝนค่ะ คุณสายฝน
ค่ะ
ซึ่งเป็นบุตรสาวของคุณแม่บุญล้นค่ะวันนี้ให้เกียรติทางนักศึกษานะคะ มาให้ตอบคำสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจค่ะสวัสดีค่ะคุณสายฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ทางเราคือได้รับเกียรติจากคุณสายฝนนะคะก็จะมา สัมภาษณ์คุณพี่สายฝนนะคะว่าธุรกิจการทำถั่วตัดเนี่ยค่ะ ของคุณสายฝนตอนนี้คือชื่อธุรกิจอะไรคะ
เป็นของคุณแม่ค่ะเป็นชื่อในนามของคุณแม่บุญล้น
ค่ะ ค่ะ
สมุนคำค่ะ
อ๋อที่เป็นตราแบรนด์ใช่ไหมคะเป็นคุณแม่บุญล้นเนาะขนมถั่วตัดคุณแม่บุญล้นมีโลโก้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีเป็น
มีสติกเกอร์ใช่ไหมคะ
ตัวนั้นนะคะเป็นสติกเกอร์อะค่ะ
ค่ะ ขอชมสติกเกอร์ตัวนี้เราก็ทำเองใช่ไหมคะ
อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นของทางร้านบางทีเขาจะมีบาร์โค้ดตรงนี้มาให้ด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราก็จะถ่ายเป็นถ่ายเอกสารมา
ค่ะ เป็นลูกค้าของเราเนาะที่เขาทำมาให้เราค่ะอันนี้นะคะก็คือเป็นแบรนด์ของคุณแม่บุญล้นนะคะ
เป็นลูกค้าใช่ค่ะ
ถั่วตัดแม่บุญล้นค่ะ ค่ะต่อไปเราก็จะให้คุณพี่สายฝนนะคะพาเราเข้าไปชมกรรมวิธีนะคะขั้นตอนในการ
ค่ะ
ทำขนมถั่วตัดค่ะ ตามเข้ามาเลยนะคะ ยกไม่ถูกว่า
หอมหวานให้กิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณพ่อ ค่ะ การแนะนำวัตถุดิบนะคะว่าให้คุณสายฝนแนะนำว่ามีอะไรมั่ง
มาทาง
ก็จะ
เอ่ย
นี้
มีทางนี้เลยก็ได้ค่ะ
ค่ะหลักๆเลย
ค่ะ
ตัวนี้คือสามอย่างก็จะมีถั่ว
เนาะ ค่ะ
ที่เรา
มี
นำมา คั่วให้พอสุกพอประมาณ เพื่อให้กากเศษกากพวกนี้มันออกแล้วก็จะ คัดจากพวกวัตถุดิบก็คือพวกเศษ ที่มันมีที่เน่าอะค่ะ
จ้า
ที่มันเน่าออก
ที่มันเน่าๆก็
ก็จะมา ค่ะก็
เอาฟัดออกมันเมื่อจ้ะเนี่ย
ฟัดออกค่ะ
ต่อไปค่ะต่อไป
ฟัดออก
ก็จะมีน้ำตาลแล้วก็มีแบะแซ
เป็น น้ำตาลนะคะ
มีแบบแซเนาะ
ค่ะ
เป็นแบะแซ
ค่ะ
แซจะเป็น
อันนี้
ตอนกวน
น้ำ
เราก็ไปถ่าย
แล้วก็จะผสมเกลือหน่อยนึง
เหนียวเหนียวนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังกวนอยู่ค่ะ
คุณแม่นี่เป็น
กวน
มือกวนเลยเนาะ
มืออาชีพเลยค่ะมือ
ค่ะ
นี่มาดูเครื่องมือเครื่อง
อาชีพเลย
ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องจักร
เนาะ
ใช่ไหม
อันนี้ตัวนี้
ค่ะ
เครื่องจักรใช่ไหมครับ
ทำอะไรคะพี่
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องคั่ว
ส่วน
ถั่ว
ตัวนี้ก็
เราต้องคั่วก่อนใช่ไหมคะ
คั่วก่อนค่ะ
เครื่อง
อบเครื่องคั่วเอาออกเลยค่ะ
คั่ว
ดึงเลยค่ะ
โอ้ดึงมาพี่ดิ
อันนี้นะคะ
ก็คือรอบนึงก็จะได้ประมาณ10 กิโล
10 กิโล
ค่ะ
ตัวนี้แพงไหมคะ
ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ14,000
ที่คั่วถั่วใช่ไหม
ตรงนี้จะเป็นกรรมวิธีในการตัดเพื่อบรรจุแพ็ค ใส่หีบห่อ
ตามนี้กิจการเตาเอง ถามเป็น
นี่คือช่วงของความกว้างนะครับของ แผ่นถั่วตัดนะครับ
ขนาดของ
ขนาดของความกว้างนะครับ ยังไม่ถึงขนาดความยาว
เด็กหน่อย เด็กหน่อยประถมเขามา
เขามาเบิ่งงาน
เขามาเบิ่งงานด้วยกัน ผู้หนึ่งว่าบ่เป็นผู้หนึ่งว่านี่นิ่งกันอยู่นั่นล่ะ เรียนนี่ล่ะ
ครับไอ
หม้อหนึ่งหม้อนี่
ตรงนี้จะเป็นผสม1 โลใช่ไหมครับ1 กิโลใช่ไหมครับ
1 กิโล
1 กิโลนี้จะได้ประมาณ
ก็อยู่ที่ประมาณ
ยังไง
40 45ขึ้นนะคะแล้วแต่
อยู่ที่ประมาณ 45 แผ่นขึ้นไปนะครับ
แผ่นบางนะ
ตัวนี้ขั้นตอนการตัด การตัดเป็นแผ่น แล้วก็อันนั้นคือช่วงที่กำลังกวน
กับแม่เราเป็นสถานีเราขายของนั่นนะ เราอยู่กับตุง อยู่คนเดียวเมียนบ่บาดบ่ไหวดอก บ่บาดบ่ไหวเมียนสิ่งเมียนของ
ส่วนผสมนะคะของการทำขนมถั่วตัดค่ะ ก็จะมีหลักๆเลยนะคะ ก็จะมี อันนี้ก็คือถั่วลิสงค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ ถัดมานี่ก็คือ ตัวนี้เป็นแบะแซนะคะ แบะแซเพิ่มความเหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือแบะแซค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คืองา อันนี้จะเป็นงานะคะ งาที่ว่าคั่วแล้วนะคะ
ตัดเอานั่นละนั่นละลอกแล้ว
ค่ะพอเรา กวนเสร็จนะคะแล้วเราก็กลิ้งเสร็จใส่ซองบรรจุถุงแล้วเราก็เอามาแพ็คนะคะใช่ไหมคะ
อ๋อ เป็นงานสบายที่สุด
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นใส่ถุงแพ็คแล้วก็เราก็จะแม็กติดกันอากาศเข้า
ค่ะ มาแพ็ค ค่ะกัน ความชื้นเนาะกันอากาศเข้าแล้วเราก็จะมาติด
ค่ะกันความชื้นเข้า ค่ะแล้วก็ติดสติกเกอร์แล้วก็จะเป็นมัดตัวนี้เป็นมัดพร้อมส่ง
สติกเกอร์ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่คุณแม่บุญล้นกับคุณสายฝนได้โดยตรงนะคะเบอร์ติดต่อนะคะ
ค่ะ ได้
0872322290 ค่ะ พวกเราจะพามาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของธุรกิจการทำขนมถั่วตัดนะคะ คือคุณแม่บุญล้นสมีพันธ์ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เราจะมาสัมภาษณ์ถึงธุรกิจที่คุณแม่ทำอยู่นะคะก็คือธุรกิจการทำขนมถั่วตัดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ อันดับแรกเลยนะคะคุณแม่อยากจะทราบว่าคุณแม่มีแนวคิดยังไงคะในการทำขนมถั่วตัดค่ะ
อันบอกอันนี้เนาะ
ค่ะพูดอีสานบอกเล่าก็ได้ค่ะ
อัน แม่ก็มีแนวคิดว่าตึก เฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็เฮ็ดปีหนึ่งมันก็จั่งค่อยได้เทื่อหนึ่งบัดนี้แม่ก็เลยว่ามาเฮ็ดตัวนี้เพิ่นมีอันเกษตรอำเภอเพิ่นมาฝึกสอน
ค่ะ ค่ะคุณแม่คะก็จะถามต่อว่าคุณแม่คิดว่าจะมีการขยายธุรกิจออกไปไหมคะ
แม่คิดว่าสิบ่ขยายดอกเพราะว่าแม่ก็เฮ็ดมาโดนแล้วก็หนักใหญ่แล้วก็ว่าอยากพักก็ว่าเฮ็ดพอส่ำนี้ล่ะเฮ็ดพอได้ส่งเขานะ
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดพอได้ส่งไปเรื่อยๆส่งแต่บ้านไผ่เรานี่ล่ะ
เขาเฮ็ดคนเดียว
เราเฮ็ดคนเดียวเราก็เมื่อยแล้วแม่นบ่
ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงอะเนาะแม่เนาะ
อ๋อ
พ่อก็พอได้ใช้ได้สอยแล้วก็เลยว่าอยากพักแหน่คันอาทิตย์หนึ่งสิเราก็ได้พักมื้อหนึ่งไปวัดไปจั่งซี้นะ
อ๋อค่ะถ้าเกิดมีออเดอร์เข้ามาหลายๆเฮาก็เฮ็ดบ่ทันแม่นบ่ค่ะ
เราเฮ็ดบ่ทันก็เราก็เมื่อยเราไปนะ
อ๋อ
จั่งซี้
ค่ะ ลูกบ่ได้มาซอยเลยแม่นบ่ค่ะ
ลูกเขาก็มีงานของเขา
เฮา อ๋อเฮาอยู่เอง
เขาก็บ่ได้มาช่วย
ค่ะ
ก็เลยบ่จ้างคันจ้างคนก็ได้อยู่แต่ว่ามันหั้งเมื่อยเรา ก็เลยบ่อยากจ้างก็เลยว่าอยากเฮ็ดไปส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะเฮ็ดส่งตามกำลังเนาะค่ะ
เฮ็ดตามกำลังเรานี่ล่ะเพราะว่าเมื่อยมาโดนแล้ว
ครับ
แล้วก็
เอาแค่กำลังเรา
จ้ะอันนี้เราก็เฮ็ดคิดค้นขึ้นมาเองเนาะค่ะเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
เป็นบาร์โคดไว้สำหรับร้านค้าที่เขายิงรหัสบาร์โคดเนาะค่ะ
แม่นเขายิงรหัสเขา
ครับคุณแม่ครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่อยาก มองในด้านไกลนะครับคือหมายความว่าอยากให้ธุรกิจเนี่ยมันยั่งยืน
ค่ะ ค่ะ
สืบทอดเจตนารมณ์ของแม่ไปนี่คิดว่าสิถ่ายทอดทางด้านวิชาการที่คุณแม่สูตรของแม่นี่ถ่ายทอดไปถึงบุตรลูกๆหลานๆบ่ครับผม
ค่ะ ลูกๆค่ะ
อยากให้อยู่เพราะว่าลูกเดี๋ยวนี้เขาก็กำลังทำงานอยู่แต่ว่าเขาสิกลับมาเฮ็ดอยู่
ค่ะ
สิถ่ายทอดให้ลูกไปนั่นล่ะ
คุณพี่สายฝนนะแม่นบ่ค่ะที่เฮามาเมื่อนั้น
บ่แพงดอก แม่น
ค่ะ
แม่น
ที่ได้เจอกับคุณพี่สายฝนเนาะ
ล่ะลูกสาว
ค่ะที่พี่สายฝนก็บอกอยู่เนาะค่ะเนาะก็คือคุณแม่มีบุตรสาวอยู่นะคะก็คือคุณพี่สายฝนเนาะที่วันนั้นเราก็ได้มาสัมภาษณ์คุณสายฝนรอบหนึ่งแล้วอะเนาะค่ะ
คอยหัดให้ไปเรื่อยๆเรื่อย
สอน
ครับ
ค่ะ
สอน
ทายาทสืบทอด
แม่น
วิธีทำแล้วก็ขั้นตอนไว้ที่แม่นบ่คะแม่
แม่น
ค่ะก็ถือว่าธุรกิจนะคะที่คุณแม่ได้ทำนี่เป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณแม่เองเป็นธุรกิจในครอบครัวในครัวเรือนนะคะสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะก็ ถือว่าเป็นอาชีพที่ยั่งยืนเพราะว่าคุณแม่ทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 43
10 กว่าปีแล้วเนาะ
ค่ะพ.ศ. 2542เนาะ ก็หลายปีมาแล้ว10 กว่าปีมาแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ยั่งยืนแล้วก็มีรายได้ ให้กับครอบครัวค่ะ อยากจะทราบถึงเกี่ยวกับรายได้นะคะกำไร ว่าที่เราทำธุรกิจเนี่ย มันมีรายได้ดียังไงคุณแม่ถึงได้ทำมาตั้ง13 ปีนะคะ
ก็เราเอามาชุดหนึ่งสิก็เป็น10ถุงเนาะ10ถุงก็100กิโล
ค่ะ
เรามาเฮ็ดเรา10มื้อเราก็ส่งเบิดนะกะว่าอย่างช้าก็10มื้อ
จ้ะ
10มื้อเราก็ได้5,000
10 มื้อแม่นบ่ค่ะ
หัก แม่นหักแล้วหักเบิดซุอย่างแล้วหักค่าไฟค่าหยังเบิดแล้ว
ค่ะ จ้ะ ค่ะสมมุติว่าเดือนหนึ่งเนาะมีอยู่30มื้อ
แม่น
10มื้อได้5,000หักแล้วคือกำไรกับก็ถือว่าเป็นกำไรดีมากๆเลยนะคะก็คือ เดือนหนึ่งเราจะได้อยู่15,000 บาท ค่ะคุณแม่ก็ทำอาชีพนี้มา13 ปีนะคะมีรายได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ส่งลูกเรียนนะคะจบ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนีนะคะ จบได้มาก็เพราะคุณแม่ทำขนมถั่วตัดเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัว สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจธุรกิจการทำขนมถั่วตัดนะคะของคุณแม่บุญล้นสมีพันธ์นะคะสามารถ โทรมาปรึกษา คุณแม่ยินดีที่จะแนะนำนะคะการทำธุรกิจถั่วตัดนี้ ให้กับคนที่สนใจ วันนี้เราก็จะขอขอบพระคุณคุณแม่ที่สละเวลามาแนะนำให้เราสัมภาษณ์แนะนำธุรกิจการทำขนมถั่วตัดของคุณแม่บุญล้นนะคะ นั่นก็จะย้ำอีกทีนึงนะคะคือ ขนมถั่วตัดคุณแม่บุญล้นนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองฮีนะคะบ้านเลขที่
8/9
8/9 หมู่ 3นะคะตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็ศูนย์เรียนรู้บ้านไผ่นะคะโครงการมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจการทำขนมถั่วตัดของคุณแม่เองค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
ครับ